โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหลอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับน้องแหลตอนนี้กับทางแม่เพิ่นกะ ก็ตูบออกมาอีกเนาะพี่น้องไว้แบบเฮ็ดบนนั่งแล้วก็ บนกินข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ก็สิเข้าไปหาทางเพิ่นเลยเนาะพี่น้อง เพิ่นกำลังปูแป้นอยู่พี่น้อง ปูแป้นกะบ่มีเหล็กตะปูซ้ำเนาะพี่น้อง อ่า เบิ่งเตาถ่านกะทางหัวมันเนาะ ตอบางใหญ่นี่พี่น้อง ป้าตอ ยังทางหัวมันเมื่อวานนี่ควันมันหลาย นี่ ควันเป็นสีขาวพี่น้อง ผู้ เบิ่งลม ลมเย็นๆบดๆพี่น้องเอ้ย คะแนนเวลาผลมากะมาบ่ได้แห้งปานใดผลเนาะพี่น้อง อืม พออยู่บ่แป้นนะแม่ ก็ออกมาเฮ็ดบ่อนนั่งกินข้าวพี่น้อง แบบมันหอมโพด <laughs> มันหลายคนเด้ สบายดีเด้อน้องละน้อย โดย
มาเงี้ย
สบายดีเด้อแม่
สบายดี
<laughs> ไปใช้เลยน้องดีนะจับแป้นในน้องดี ตอกเล็กตะปูลงบ่ เด้นี่สี่อยู่
เล่นมาได้ไหน
ลิ้นขึ้นมาหน่อยเด้อนั่งหัน
เล่นมาได้ดูได้
เงินทุกคน
ป้าอยู่พี่
นั่งลงไง
สบายดีน้องลิน อาจับซอยน้องนี่ฮะ ได้นี่ละน้อยนี่ เล็กตะปูนะ
ที่ไหนเห็นแล้วตาดิ้ง
มานี่
เดี๋ยวไปตัดน้ำแม่เนี่ย พายางบังแหละบัดนี้ อ่าทางนี้กระถมฐาน
ไอ้เจ้าได้กระปูนะ
เด้ฮะบอนเอลินนะ ถมเป็นบ่หาม
ว่าอย่าตกได้
ลมแห้งเลยพี่น้อง
มันได้ละน้อย
พอแล้วล่ะ
มันถึงเลยละน้อย
อ่ะสบายดีฮัม
เจย
หาน้ำ
เอาคือตัดเจ้ยเนาะบาดนี้
เจอแล้วทันในกระเบล ในตัดนี่ก็ ไม่ทับผมได้แปลงมันซ้ำ
เออถึงไม่ทับ พากันเห็ดตูบก็ออกมาพี่น้องเห็ดกระต๊อบ ก็ออกมาเห็ดบอลหนังกินข้าว หลังคาอิหยังกะเอาผ้ายางขังเอาพี่น้อง เบี่ยวกะยามันเบี่ยวหน่อยเดียวเนาะ
นั่นลงเลยนะ
มาแล้วตอกลงเด้อเหล็กตะปูนี่ มันสิเกาะเสือเกาะผ้า อันนี้มันบ่สุดซ้ำแม่
จะทำไมนะพ่อนะ
อันนี้ก็แม่อันตัดไม้มากายพะยางมันจังบ่อนอันนั้นลงมาพี่
ก่อยถึง
อืม
มุงอยู่ถึง
ตอกลงเลย
แต่นี่ก็ปวกกินพี่น้องดิ มีมันกำลังอันนั้นปวก มาแล้วอันเอาผ้าเอาอิหยังเสร็จเอาก็ได้ขี้ดินเสร็จขี้ดินออก
อ้าวความจิ้มเบิด แม่ความจิ้มเด็ก
อ่าน้องดีก็ตอกเป็น
นี่ชี้นี่นะ
ตอกลงมาดิ ลุก
แน่นอนนะ
ลมแห้ง โอ้
เออ
คือบ่งาดขึ้นหำตอกลงให้ยังมันสี่อยู่ทั้งลูกบ่ได้ เหล็กตะปูนะ
อืม
งัดขึ้น งัดเหล็กตะปูนะออก
ต่อ
แนวงัดมันก็มี
ลง
งัดขึ้นทำ
เด้ตอกออกแล้วก็งัดขึ้นนะบ่ได้บ่
งับขึ้น ดึงออก
แล้วก็เอาตอกก็ได้เอาออกแล้วก็เอาตอกแป้นนะ
อืม
แล้วก็เอาสาดมาปูบัดนี้ ก็ได้แหละ
ไฟ ไฟ
บัดปูแล้ว
ไ
บัดปูแป้นแล้ว
ว้
อันนี้แป้นที่ว่าสร้างเฮือนตอนนั้นเนาะพี่น้อง เอามาเฮ็ดอันนั้น เบิ่งเขาจับให้นี่ น้องละน้อย ตัดน้ำแม่นี่ฮะ
ห้าม หมด ห้าม มาตัดนี่
ตอกออกเลยก็ได้ละน้อยเออ มันเสียน เกาะเสือเกาะผาได้ฮะ
ตัวนั้นเอาออกก็ได้
อืมเอาออกโลดตอกออกโลด
พี่พี่พี่เนี่ย
น้องดีเห็ดเป็นบ่
แล้วก็ตอบ
อืม
ดิน
นั่นฉันนะ
ศอกถือแป้นเด้อตัดดีๆนะฮะ
ยิ่งกว่าเก่าเลย ยิ่งกว่า
มันคาเหล็กตะปูนะแม่
เอาขึ้นก่อนฮะ
พอเลย
ตำศอก ตำศอกนะคะ
เบิ่งนะคะมันจำจอก
อืม
<laughs>
โอ้ยอันนี้มันจะอยู่ก็ได้ครับ
ไก่น้อยมันจะนะ
แล้วน้อยมาเหยียบซะเนี่ยล่ะ
เอาพามาเนี่ยแหละ เอาพามาเนี่ย
อืม ตัดเอาก็ได้อะ เลื่อยมันอยากตัดยาก หามอย่าดังนั่งใส่ผ้าคักไรล่ะยับเอาเนี่ย
มาเนี่ยครับ
คิดว่าจะเอาผ้าตัดเอาสะดอกเนาะ ตัดบนแหว่งมันซื่อๆ อืมตอกออกแล้วน้อย
โอ้ย อยาก
อืมเดี๋ยวนั่นแหละ
แบบนี้บอก
ตอกขึ้นให้มันซื่อๆก่อน
เล่นมือ
อืมเดี๋ยวนั่นแหละ ให้น้องดีไปเหยียบทั้งพุ่น โอ้ น้องดีไปเหยียบให้เอื้อยละหน่อยในไว้ล่ะ
นัก อ๋อ
ไปเหยียบ
ยังค่ะ
หักแล้ว
ยัง
เหยียบพุ่นดิ ได้เหยียบตัวนะ ได้แล้ว
นั่นเนาะ
ขาดแล้วบาทนี้ น้องละน้อยเพิ่นตอกเล็กตะปูออก มีแต่ลม
ยัง ยังเป็นได้ แม่คอนที่ดู
ทำทำเหมือนละน้อยหั่นเด้
ทั้งหลุมพุ่นไปหาเลย ฟัง นอนจะ
เอาออกเลยก็ได้แม่ไม้ตัวนี้นะ ไม้ตัวว่าจะว่ามันสูงค่ะ พอดีบ่เด้ตัวหลุมนะ
บ่เห็น
เห็นยังฮะ
เอาเลย คอนตี คอนตีบ่เห็น เอาไปจอกยังเลย เอาไปสิเอาไปจอกลึกกระปูเนี่ย แต่มันโหลดดี มันแก้ไขเลย เร็ว บอก ไก่แค่ ซุ่ม กูเอง
แป้นมันบ่เพียงกัน
กูให้ กูให้คนคนครับ กูพกบินขาดแน่ กูหาหมอมาเจอแล้ว
หำ อืมเอาออกเอาออกเลยตะปูนะ ได้บ่ หืม งัดมาทางนี้ติให้มันสึง อืม แล้วก็ตอกออก
เอาตกลงเลยมัน
อืมตอกออก
ค่ะยังเจอกัน
ได้บ่
เดี๋ยวจะสิลงเลย ตัวนี้เด้
อ่าอันนี้
ให้เห็ดงาม
เบิ่งรู้อีกแล้วเตาถ่านจ้ะนี่
อันพาใหญ่เอาเดี๋ยวหำ หืม
ไปอยู่นี่
เรื่องฟ้าอยู่ไหนนะ
รู้
ไปอยู่ในใช้สีมา
ถมถ่านก่อนพี่น้อง ได้อยู่บ่แม่
โอ้ค่ะไม่
เต็มมีแต่เหล็กตะปูเนาะ
โอ้เล็ก
โทษนะคะ
ถอดเหล็กตะปูออกฮัม
อันนั้นจะก่อนต่อลงต่ออันนี้ลงพุ่นจะก่อนเอ็มันชื่อๆต่อลง อืม อันนี้ก็ได้เนาะ มะม่วงอ่ะนะ
เอาไหมเอาเอาก่อนที่ นี่แม่
นะคะ
นานพักเพิ่นนี่ก็ไก่สะเบิดเลย แต่ว่ายังไม่ได้ปลูกผัก ขุดไว้ก่อนนะพี่น้อง จากแม่เพิ่น สิปลูกผักหยังก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ อ่ะโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้กับทางน้องเลสิขอตัวลาไปพี่น้องนี่ก่อน มื้อนี้ก็พากัน เกาะกระต๊อบออกมาอีกเนาะพี่น้อง ไว้บนเห็ดบนนั่งเห็ดบนนั่งกินข้าวเนาะพี่น้องเพราะว่านั่งกินข้าวมันก็บ่เบิดกันกระตุกมันน้อยเนาะพี่น้องอ่ะโดยนอกจากคลิปนี้ทางน้องเลสิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าน้องเลว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องเลตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อ โดยจากคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี